ทุกท่านสวัสดีค่ะจอมพายดูที่ชี้เป้าแปลงสวยวันนี้จอมพาทุกท่านเข้ามาดูที่ดินแปลงขนาดกระทัดรัตต้องเรียกว่าเป็นที่ดินที่พอเหมาะกับการปลูกสร้างบ้านค่ะทุกท่านค่ะที่ดินชุดนี้อยู่พิกัดคลองเก้าน้องเสือฝั่งตะวันตกค่ะนะคะเข้ามาจากเส้นรังสิตนครนายกถึงที่แปลงนี้ก็เรียกว่าไม่กี่กิโลเนาะ เป็นแปลงนี้มีขนาด100ตารางวาคขะท่านขาแล้วก็ราคาอยู่เพียง790,000บาทเขาท่านขาเป็นแปลงที่ดินที่อยู่ด้านหลังจอมตรงนี้เลยคะ่ะนะคะ ที่ดินชุดนี้ถือว่าดีงามมากค่ะท่านขาถือว่าอยู่ในชุมชนเนาะนะคะถนนหน้าแปลงเป็นถนนลาดยางเรียบร้อยแล้วนะคะรวมถนนทั้งหมดนะคะจะอยู่ประมาณ8เมตรเนาะแล้วก็คือด้านหน้าก็มีเพื่อนบ้านค่ะท่านขาเนะคะอยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้านแล้วก็คือน้ําไฟผ่านหน้าแปลงค่ะนะคะไฟผ่านหน้าแปลงทั้ง2เฟสแล้วก็3เฟสเนาะไฟฟ้าประปาผ่านหน้าแปลงนะคะถนนหน้าแปลง เป็นถนนลาดยางกว้างประมาณ8เมตรนะคะที่ดินขนาด100ตารางวาเป็นที่ดินที่ถมแล้วถมนานแล้วนะคะพร้อมสำหรับการปลูกสร้างบ้านมากค่ะนะคะราคา790,000บาทนะคะมีความพร้อมมากค่ะที่ดินชุดนี้นะคะพิกัดคลอง9น้องเสือฝั่งตะวันตกนะคะท่านขาแล้วก็หน้าแปลงหน้าแปลงหันทางทิศเหนือนะคะนะคะใ คุณลูกค้าดูโดยรอบนะคะดีงามมากนะ,ะเป็นที่ดินขนาด100ตารางวานะคะเป็นที่ดินที่ถมแล้วนะคะมีเพื่อนบ้านไฟฟ้าประปานะคะไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลงราคาเสนอขายณตอนนี้อยู่ที่7 9 0 0 0 0บาทฟรีโอนคะ่ะท่านคะ่ะนะคะน้องเสือฝั่งตะวันตกนะคะหน้าแปลงหันไปทางทิศเหนือนะคะเหมาะกับการปลูกสร้างบ้านมากคะ่ะท่านคะ่ะเนี่ยคะ่ะ100ตารางวานะคะดีงามมากคะ่ะ เข้ามาตรงซอยอบึงบอน19แล้วจากถนนน้องเสือฝั่งตะวันตกเข้ามาถึงหน้าแปลงตรงนี้ประมาณ180เมตรท่านค่ะนะคะถือว่าดีงามมากมีเพื่อนบ้านมีชุมชนนะคะมีความพร้อมกับการปลูกสร้างบ้านมากค่ะนะคะด้าน,นหมายค่อยดูที่ดิน062 157 44 49 062 157 44 49 I can't forget that there w ก they're pressing through